รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ช้าง ศูนย์รถเช่าบริษัทลิงเลนนาคาเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจยูนิก้าเมลามีนแวร์ฟลาเวอร์แวร์แวนด้าเมลามีนและเอกตาภูมิใจเสนอรายการเจ้าสัวพาอิ่ม ครับท่านผู้ชมมาขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่มนะสัปดาห์นี้นะครับก็จะนำพาผู้ชมมาครับมารับประทานอาหารอร่อยอร่อยนะฮะในกรุงเทพมหานครจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมทางรายการในสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะไปนะฮะต้องขอบคุณนะฮะสะใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับเพราะว่าน้ำนะครับเป็นวัตถุดิบแรกในการปรุงอาหารนะครับผมถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มาทุกเม็ดมาทุกเม็ดนะฮะและต้องขอบคุณนะบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะที่ได้เอื้อเฟื้อนะฮะรถยนต์นะครับโตโยต้ายาริสรุ่นใหม่เลยนะฮะรุ่นใหม่หมดเลยนะดูนะรูปโฉมงามสีสดใสนะครับให้ผมเป็นยานพาหนะเพื่อบันทึกเทปรายการนะครับแล้วก็คิดเช่ารถครั้งใดคิดถึงลิงเลนราคานะครับศูนย์รถเช่าที่ได้มาตรฐานระดับสากลนะครับ 0293463 ตัว 7นะ 0293463 ตัว 7ผู้ชมฮะแล้วติดตามชมในช่วงนี้ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนะติดตามชมครับช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดยช้าง บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดศูนย์รถเช่าบริษัทลิงเลนนาคาเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จท่านผู้ชมสัปดาห์นี้นะฮะช่วงเจ้าสัวอิ่มตานะฮะก็นำพาชนบ้านครับมาที่ บนถนนเส้นหนึ่งฮะ เขาเรียกว่าชื่อว่าถนนปฏิพัฒน์นะฮะใกล้กับสะพานควาย
ใช่ค่ะ
บนถนนเส้นนี้นะครับมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะครับ <coughs> แหมก็ว่าเป็นทั้งจะบอกว่าเป็นร้านอาหารได้จะเป็นโรงงานขนาดย่อมๆก็ได้นะเป็นโรงงานแบบครัวเรือนนะอุตสาหกรรมภายในครัวเรือนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมดูว่าวันนี้ในสัปดาห์นี้ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาเนี่ยผมพามาที่ไหนบนถนนปฏิพัฒน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนข้างๆผมนี่เป็นทายาทของเจ้าของโรงงานแห่งนี้สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเกลนะคะธัญรัตน์เพชรประดับสุขค่ะก็ดูแลร้านนพเก้าซาลาเปานะคะ
ซาลาเปาเนี่ยคนจีนเนี่ยถือว่าดีนะ
ค่ะ
เปาเป็นห่อเป็นเงินเป็นทองใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะสองในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าประเทศจีนเนี่ยมีศึกสงครามภายในประเทศมาก
ค่ะ
ก็ใส่ข่าวข้อมูลข่าวสารลงในซาลาเปา
เป็นในซาลาเปา
แล้วก็เอาไปส่งให้แล้วก็แกะออกมาท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องเกลพาผมกับน้องบ้านเนี่ยเข้าไปดูเลยฮะว่าวิธีการทำซาลาเปาของนพเก้าซาลาเปาเนี่ยเขาทำยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ
เข้ามาในโรงงานแล้วนะครับ
ค่ะ
ถามเองน้องเกลฮะ มีส่วนผสมอะไรบ้างฮะในการทำซาลาเปา
ส่วนผสมก็จะมีแป้งนะคะ
แป้งเอาไว้ทานห้าเหรอฮะ
<laughs> แป้งผสมซาลาเปาค่ะ
เอาสมซาลาเปานะครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีน้ำสะอาดนะคะน้ำดื่มโดยที่เราใช้น้ำดื่มตาช้างค่ะที่สะอาดได้มาตรฐานนะคะ
น้ำสะอาด ครับผม พูดกันว่าวิธีการทำจริงๆแล้วเนี่ยของโรงงานเนี่ยเขาเลือกเป็นเบ้าใหญ่ๆนะ
ค่ะ วัตถุดิบที่สะอาดใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นขวดเล็กๆอย่างนี้อันนี้เป็นการสาธิต
ใช่ค่ะ ใช่
นะที่โรงอาร้านนพเก้าซาลาเปาเนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเลือกคัดสรรวัตถุดิบเนี่ยเป็นคุณภาพเกรดเอนะ
ที่มีคุณภาพใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะฮะเริ่มต้นฮะขั้นตอนแรก
ค่ะ ขั้นตอนแรกโดยส่วนผสมเราจะมีน้ำตาลนะคะมีเกลือนะคะแล้วก็
ครับผม น้ำตาลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วหวานอยู่แล้วนะฮะ
<laughs> ได้ค่ะ
อันนี้น้ำใส่ขนาดไหนฮะ
ใส่น้ำสะอาดอะค่ะ
ขนาด
ใส่พอปริมาณพอๆกับแป้งอะค่ะ
พอกับแป้ง
ค่ะ
ครับผม นี่ต้องเกลทำเป็นเลยเหรอฮะโอ้โหอันนี้ใส่อะไรฮะ
ทำเป็นค่ะ อันนี้เป็นยีสต์ค่ะเป็นตัวเร่งของซาลาเปาค่ะ
ยีสต์ เพื่ออะไรฮะ
มันจะทำให้ซาลาเปานุ่มค่ะ
อ๋อนุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อครับผมขั้นตอนต่อไป
หมดแล้วค่ะก็จะเป็นแป้งแล้วค่ะ
แป้งนะฮะใส่ขนาดไหนฮะ
อันนี้เราจะทำไซส์เล็กค่ะจะเป็น2 โลปกติที่ร้านทำจะเป็นไซส์ใหญ่อะค่ะ
อ๋อ
5 โลกับ10 โลค่ะ
เหรอ
ทำทีเราจะใช้พนักงานปั้นเป็นชุดๆอะค่ะ
เหรอ
ค่ะตอนนี้ก็ผสมแป้งเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะรอไปปั้นกันเลย
ครับผม โอ้อันนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแป้งที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โทษนะครับ
ค่ะ
ผสมอย่างเงี้ยใช้เวลากี่นานฮะ
ค่ะ ใช้เวลาประมาณ15 นาทีอะค่ะ
15 นาที
ค่ะ
หลังจากนั้นยังไงต่อครับ
ก็หลังจากนั้นก็นำไปปั้นใส่ไส้ได้เลย
โอ
ใช่ค่ะ
้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปติดตามชมดูนะว่า
ค่ะ
วิธีการปั้นซาลาเปาเนี่ยเขาปั้นกันยังไงเรารู้แล้วว่าขั้นตอนในการทำแป้งจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่
ไปข้างหน้าร้านเลยครับไปเลยครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องเกลช่วยปั้นให้ดูนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ปั้น
ปั้นซาลาเปาเป็นลูก
ไส้อะไรฮะเอาไส้อะไรดีฮะ
เริ่มไม่ใช่อะไรเลยอยากชอบอยากดูไส้อะไรคะ
เอาไส้หมูแดง
ได้ค่ะ
แต่ไม่ปั้นน้ำเป็นตัวนะฮะ
โอเคค่ะ เริ่มแรกนะคะก็แป้งเป็นลูกมาขึงนะคะได้แผ่นพอประมาณ
ครับผม ไหนขอปั้นอันหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะลองเลยค่ะ
ลองนะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
มันเหมือนกลมๆนะ
ค่ะ
เคยกินปลาต้องโกกลมๆไหมฮะแล้วไงต่อฮะ
ค่ะ ต้องขึงให้กลมอะค่ะ
ต้องขึงให้กลมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ต้องใช้ฝีมือเลยเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้เหรอฮะ
โอเคค่ะ
โอเคแล้วฮะแล้วไงต่อครับ
ค่ะพอได้ขึ้นมาแล้วนะคะก็ตักไส้ใส่
ครับผม
ไส้ต้องใส่ให้เท่าขนาดเท่าแป้งนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะมันจะออกมาได้ขนาดพอดีไส้จะใส่ประมาณนี้
โอ้ทำไมมือน้องต้องห่อด้วยฮะเพราะอะไรฮะ
เวลาจับจีบจะได้สวยอะค่ะ
อ๋อจับจีบอย่างนี้นะอ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการจีบ
ไม่ใช่ผมจะให้พี่ไปจีบใครฮะ
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็คือขั้นตอนการจับจีบนะคะ
อ๋อ
จับทีละจีบค่ะ
โหจีบไม่เป็นนะฮะเนี่ย คงทำยากนะฮะ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
เอาครับชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่านะฮะแล้วพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องนะช่วงหน้าเนี่ยน้องเกลจะให้ลิ้มชิมลองในไส้อะไรบ้างครับผม
ก็จะเป็นทุกไส้เลยค่ะจะมีหมูสับไข่เค็มหมูสับไข่ต้มหมูแดงครีมถั่วดำงาดำผักเห็ดหอมแล้วก็เผือกแปะก๊วย
ทุกไส้
แถมขนมจีบด้วยค่ะปูกุ้ง
โอเคพักสักครู่กันครับ
ค่ะ ค่ะ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือ
ช้าง Music Contest ชิง 300,000 บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
โคโรล่าอัลติสใหม่
So excited.
ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดยช้าง บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ศูนย์รถเช่าบริษัทลิงเลนนาคา เชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จ ท่านผู้ชมฮะมาพบในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องนะฮะเมื่อต้นช่วงนะช่วงเจ้าสัว อิ่มตานั้นน้องเกลก็ได้สาธิตนะฮะวิธีการตีแป้งนะฮะเพื่อจะทำซาลาเปานะฮะรวมไปถึงวิธีการห่อไส้ซาลาเปาแล้วก็การ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะปั้น
ขึงแป้ง
ขึงแป้งขึงทำไมฮะ
ใช่ค่ะขึงให้มันบาง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะท่านผู้ชมช่วงนี้มาลิ้มมาชิมมาลองดูนะร้านนี้ตั้งแต่ผมก็เข้ามานั่งนะมีลูกค้าแวะเวียนไปมาตลอดนะเป็นเหมือนกับโรเตทนะ
ค่ะ
หมุนไปเรื่อยเหมือนกับ ล้อของรถนะฮะหมุนไปเรื่อยล้อหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด30ซี่หนึ่งดุมนะฮะ ก็เวียนไปเรื่อย30วันนะ วันหนึ่งนี่เขาบอกขายเยอะเลยใช่ไหมน้องเกล
ขายเยอะค่ะ
วันหนึ่งขายกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
วันหนึ่งขายตั้งแต่7 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นร้านไม่มีวันหยุดค่ะเปิดทุกวัน
บนโต๊ะนี่มีทั้งหมดไส้อะไรบ้างฮะ
บนโต๊ะจะมีทั้งหมด8ไส้นะคะซาลาเปาไส้เค็มจะมีหมูสับหมูสับไข่เค็มค่ะแล้วก็ไส้หมูแดงค่ะ
ครับผม ครับผมอันนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นไส้เผือกแปะก๊วยค่ะอันนี้จะเป็นไส้ผักเห็ดหอมซึ่งเป็นไส้เจนะคะ
ครับผม โอ
ใช่ค่ะช่วง้เทศกาลเจเนี่ยจะขายดีมาก
ขายดีมากนะครับผม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นไส้หวานไส้ครีมค่ะไส้งาดำนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นไส้ถั่วดำค่ะ
อ๋อสีเหลืองนี่คือไส้ครีม
ไส้ครีมค่ะ
อันนี้ไส้
งาดำค่ะ
งาดำ
มีไส้ถั่วดำค่ะ
ไส้ถั่วดำอันนี้ฮะมีสลับมีขนมจีบด้วย
ใช่ ขนมจีบที่นี่จะมีขนมจีบปูกับขนมจีบกุ้งนะคะ
อันไหนเป็นกุ้งไหนเป็นปูครับ
กุ้งจะเป็นสีเหลืองค่ะปูจะเป็นสีขาวค่ะ
โอ้
ค่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวผมขอลิ้มชิมลองเลยนะอันนี้ไส้เลยนะฮะไส้กุ้ง
ไส้กุ้งค่ะ
ท่านผู้ชมรสชาตินี่ไม่แพ้เหลานะ
ค่ะ
อันนี้ไส้ปู
ใช่ค่ะ สินค้าของที่นี่นะคะ จะทำแบบวันต่อวันไม่มีการเก็บนะคะจะผลิตใหม่วันต่อวันทุกวันเลย
ครับ เหรอ
อย่างที่เขาไปถ่ายข้างในก็จะสังเกตระหว่างที่เกียวทำเปาอะลูกน้องๆในร้านก็จะปั้นขนมจีบคือทุกอย่างเราจะทำกันวันต่อวันไม่มีการค้างอะค่ะ
แล้ววิธีการทำให้ซาลาเปาเนี่ย
ค่ะ
นุ่มฟูทำยังไงฮะ
นุ่มฟูก็คือเราจะพักในเวลาที่เหมาะสม แล้วอุณหภูมิห้องก็สำคัญ ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ควบคุมอะค่ะ
อ่ะถ้าถามนึง
ค่ะ
ส่วนผสมของน้ำมันสำคัญยังไงฮะช่วยทำอะไรฮะ
สำคัญค่ะเพราะว่า ผิวของซาลาเปานะคะสังเกตไหมคะว่าผิวซาลาเปาจะขาวนวลเพราะว่าเราใช้น้ำสะอาดน้ำกรองก็คือเราจะใช้น้ำดื่มเนี่ยที่ผ่านขั้นตอนการผลิตที่สะอาดได้มาตรฐาน เพื่อที่ว่าผิวของซาลาเปาเนี่ยจะสวยสังเกตไหมคะซาลาเปาบางที่มันจะเหลืองๆอันนั้นใช่ค่ะ
อ๋อใช้น้ำ
ใช่น้ำสำคัญมากนะคะค่ะ
เดี๋ยวขอไส้หมูแดงนะ
ค่ะ
น้องเกียวชอบไส้ไหนครับปกติ
ทานทุกไส้เลย ต้องชิมเป็นคนทำเราต้องชิมทุกไส้
น่าฮะน้องเกลแบบ
ค่ะ อ้วนมาก
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะฮะต่อไปขอลองอันนี้ไส้
หมูสับไข่เค็มค่ะ
เค็มนะฮะ
หมูสับกับหมูสับไข่เค็มตัวหมูจะรสชาติเหมือนกันแต่ว่าไส้หมูสับเราจะข้างในเป็นไข่ต้มส่วนไข่เค็มเนี่ยจะมีไข่เค็มแล้วก็มีกุนเชียงค่ะ
นี่ครับผม อันนี้ไข่เค็มนะฮะ
ค่ะ
ผลราคานี่ลูกเท่าไหร่น้องเกลฮะ
ราคาเริ่มต้นซาลาเปาลูกละ12 บาททุกไส้นะคะยกเว้นไข่เค็มกับเผือกจะอยู่ที่ลูกละ15ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมบ้างดูฮะ นี่ไข่เค็มนะ
ใช่ค่ะไข่เค็มกับกุนเชียง
15 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคนดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
อยากซื้อไปขายได้ไหม
ได้ค่ะร้านเราก็คือรับตัวแทนจำหน่ายด้วยถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจที่จะรับไปขายก็สามารถที่จะติดต่อในร้านได้หรือว่าอีเมลมาถามก็ได้นะคะก็จะมีเงื่อนไขที่หมายเลขนะคะ
ที่ไหนครับผม
022780424 ค่ะหรือว่าลูกค้าสามารถเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.nopakaosalapao.in.th ค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นไหมน้องเกลฮะ
โปรโมชั่นช่วงนี้ยังไม่มีค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็คือมาที่ร้านได้เลยโทรสั่งก่อนล่วงหน้าก็ได้นะคะหรือว่าจะถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็คือมารับที่ร้านได้เลยแต่ว่าแล้วทางร้านก็มีบริการจัดส่งด้วยนะคะสามารถโทรสอบถามได้
แล้วมีคิดค่าเสียเวลาไหมครับในค่าส่งจัดส่ง
ค่าจัดส่ง จะตามระยะทางค่ะ
อ๋อที่ไหนบ้างครับผมน้องเกล
ก็จะส่งทุกที่ค่ะลูกค้าโทรมาถามได้ในบริเวณกรุงเทพอะค่ะกรุงเทพและปริมณฑล
ราคาเริ่มต้นค่าส่งเท่าไหร่ฮะ
20 บาทค่ะ
20 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โหสมมติคนบอกว่าสั่ง1 กล่อง
มีค่ะมีลูกค้าบางท่านซื้ออย่างเมื่อวานอะไปส่งที่แถวธุรกิจบัณฑิตค่ารถประมาณ250
6 ลูก โอ้โห
ใช่แต่ลูกค้าซื้อแค่กล่องเดียวคือลูกค้าอยากทานมาก เพราะว่าค่ารถมันจะตามระยะทางไงคะเราใช้เป็นวินมอเตอร์ไซค์ส่ง
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ โอ้โห เอาละฮะเดี๋ยวให้น้องเกลนะช่วยเชิญชวนหน่อยใครที่ไม่เคยลิ้มชิมลองซาลาเปานพเก้าซาลาเปาบนถนนปฏิพัฒน์นะเชิญชวนนะ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะท่านผู้ชมทุก ท่านนะคะมาทานซาลาเปานะคะซาลาเปาของเรานะคะมีหลายไส้มีให้ลูกค้าเลือกนะคะหลากหลายเลยค่ะร้านเรานะคะตั้งอยู่บนถนนปฏิพัฒน์นะคะช่วงประมาณซอยปฏิพัฒน์6นะคะติดกับสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎรค่ะหรือว่าลูกค้าที่มาไม่สะดวกนะคะสามารถโทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์หมายเลข02ค่ะ2780424ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมก่อนจะพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวเรามาสอบถามคนข้างๆหน่อยว่าโต๊ะข้างๆว่าอร่อยไหม เป็นไงบ้างน้องอร่อยไหมฮะ ชอบไส้ไหนบ้างฮะ หมูแดงหรือว่า ครีม
หมูสับค่ะ
ชอบหมูสับอ๋อทำไมฮะทำไมถึงชอบหมูสับเพราะอะไร
หมูสับมันมีไข่อยู่ข้างในอะค่ะ
อ๋อไข่ต้มแต่ไม่เอาไข่นึ่งนะไข่ต้มนะน้องชอบไส้ไหนฮะ
ชอบขนมจีบ
ชอบขนมจีบอ๋อแล้วปูหรือกุ้งฮะ ชอบกุ้ง ชอบทั้งสองนะเราเป็นคนหลายใจนิดนึงนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะแล้วพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มกายพักสักครู่ครับ
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา กับตัวของเราใจของใครของมัน
ทุกที่เป็นเวที คนดูมีอยู่ทั่วโลก ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือ
ช้าง Music Contest ชิง 300,000 บาทกับกีตาร์ล่าฝัน พร้อมประสบการณ์มันบนเวทีกับ Body Slam
มีดีก็โชว์ออกมา ชีวิตของเรา ใช้ซะ
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร่อยทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
โคโรล่าอัลติสใหม่
So excited.
ช่วงเจ้าสัวอิ่มกายสนับสนุนโดย ช้าง ศูนย์รถเช่าบริษัทลิงเลนนาคาเชื่อมเส้นทางสู่ความสำเร็จท่านผู้ชมสัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่2นะที่มาปั่นจักรยาน ย่ำราตรีเมืองนครราชสีมาเมืองโคราชสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วสัปดาห์ที่2เนี่ยเราจะเริ่มต้นจากที่ตลาด
ในวัด
บูนไปที่ไหนครับพี่
ครับจากนี้เราก็จะมุ่งหน้าสู่ อีก night หนึ่ง
อีก night หนึ่ง
ผมอันนั้นเขาจะเรียกเป็น night สวนหมาก
night สวนหมากขายเสื้อผ้า
เป็น night ที่ขายเสื้อผ้าและของประดับต่างๆแล้วก็มีของกินนิดๆหน่อยๆครับเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
ครับท่านผู้ชมฮะก็เราปั่นมาแล้วฮะมาถึงที่ไหนฮะอันนี้
ตอนนี้ก็บริเวณนี้เขาเรียกไนท์บาซ่าของโคราชนะครับก็เป็นไนท์สวนหมากครับ
ครับผม ในสวนหมาก
ครับผม เพราะแต่ก่อนตรงนี้เขาจะเรียกสี่แยกสวนหมาก
จาก สี่แยกสวนหมาก
สมัยก่อนจะปลูกต้นหมากเยอะ
ครับผม
นะครับ
เราฮะ ครับเราก็ปั่นจากตลาดวัด
ไนท์วัดบูร
ในวัดบูร
นะครับมาไนท์สวนหมากครับก็ระยะทางประมาณสักกิโลครึ่ง
จักรยานมา
นะครับผม ก็
ระหว่างครับผมเชิญนะ
ไนท์นี้ก็จะเป็นไนท์ที่ขายพวกเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับของวัยรุ่นเดินจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มีของกินนิดหน่อยนะครับ
ขายเสื้อผ้า ครับผม ครับผม
ไว้เดินเล่นครับผม
ครับชมฮะแต่ตอนนี้เดินไปชมกันหน่อยครับว่าตลาดเป็นไงบ้าง
ครับเป็นไงบ้างเดินนิดนึงครับครับผมเชิญครับ
ไปเลยครับ ครับเข้ามาครับ นี่ร้านขายกุ้ยช่ายอ๋อที่พี่บอกว่ามี
ของกิน
ขายของกินบ้างเล็กน้อย
อันนี้คือ ครับจะเป็นของกินพวกนี้ก็คือของกินที่เขาขายอยู่เก่าแก่ส่วนมากจะเป็นรุ่นเก่าๆมาขายอยู่
ครับ ทั้งสายนี่ยาวเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก200 เมตร
200 เมตร
นะครับผมครับ นะครับเราจะปั่นรอบเมืองเลยไปผ่านศาลหลักเมืองนะครับวนรอบหนึ่งนะครับเข้าจอมพลเพื่อดูบรรยากาศรอบเมืองโคราชในยามค่ำคืน
ครับผม ครับผม ครับผม
ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศ ลานยะโมยามค่ำคืนก็จะมีอีกหลาย
กิจกรรม
กิจกรรมครับมีเด็กๆน้อยมาเล่นบีบอยมาเล่นหลายกิจกรรม
โอเคเดี๋ยวไปดูน้องบีบอยดีกว่า
ดูน้องเขาเล่นกิจกรรมนิดนึงครับบีบอยครับเชิญเลยครับ
โอเคไปเลยครับมาครับท่านผู้ชมมาถึงแล้วนี่ผมบอกแล้วไงว่า4
ไปครับ
ทุ่มมาดูซิว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะตอนต้นประมาณสักทุ่ม2 ทุ่มยังไม่มีน้องไม่มา
2 ทุ่มก็จะคน ครับ
น้องมาประจำปะ
ครับ ก็มาประจำครับ แล้วก็เต้นอยู่ ข้างวัดพายัพครับ
โอ้เต้นอะไรฮะ
ครับ
เต้นบีบอยครับผม
บ่อย
โอ้เต้นเพื่ออะไรฮะเพื่อ
เต้นเต้นเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดครับผม
โอ้แล้วปั่นจักรยานป่ะ
ก็ปั่นครับ
ปั่นแล้วปัจจุบันนี้เรียนอยู่ป่ะ
ก็เรียนนะครับ
ที่ไหนฮะ
เรียนอยู่เทคนิคครับ
เทคนิค
ครับ
โอ้แล้วเทคนิคแล้วเทคนิคจีบสาวหรือเทคนิคอะไรฮะเทคนิคการเต้นบีบอย
ก็ เทคนิคการเต้นบีบอยก็มีบ้างครับ
แล้วเต้นไปกี่ปีละ
ก็เต้นมา 6-7 ปีครับ
เหรอเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมวันนี้
ได้ครับ
ท่าไหนบ้างมองกล้องหน่อย
ก็มีหลายท่าครับ
หลายท่านะ เริ่มเลยได้เลยฮะลองเชิญเลยฮะ
ลองดูครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อชูครับ
ชื่อชูเดี๋ยวให้น้องชูกับ
แจ๊บครับ
น้องแจ๊บช่วยเชิญชวนหน่อยให้เยาวชนเนี่ยที่ใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์หันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เชิญชวนหน่อยฮะ
ครับก็ เชิญชวนนะครับ มาใช้ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คือการออกกำลังกายครับผมพี่บอยก็คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับ
เชิญชวนหน่อยฮะน้องชุ
ครับก็เวลามันไม่มีขายนะครับเราก็ต้องเอาเวลาที่แบบสำคัญสำคัญเนี่ยมาเพื่อตัวเองบ้างครับอย่าทำให้แบบไร้ประโยชน์ออกกำลังกายดีกว่าครับผม
ครับผม และห่างไกลยาเสพติดนะ
ครับผม
อ้าวถามผู้ใหญ่ทั้งสองท่านดีกว่าในฐานะที่เป็นประธาน
ครับ
ของที่นี่ฮะยังไงฮะส่งเสริมยังไงให้น้องๆยังไงเรื่องกีฬา
ครับ ก็ จริงๆก็ถ้ามาบริเวณลานยะโมนะครับก็จะเห็นกิจกรรมอย่างเงี้ยหลายๆอย่างทั้งบีบอยนะครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มเด็กน้อยมาเล่น
ครับ ครับ
ไอ้เล่นสเก็ต
เล่นสเก็ต
ครับผมและกิจกรรมอย่างนี้ก็ทางท่านนายกสุรุตก็ได้ส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนกลุ่มบีบอยนี้มานะครับโดยที่เห็นบอกว่ากล่าวว่าไปฝึกที่ข้างวัดพยับ
ครับ
ครับตรงนั้นทางท่านนายกได้ทำเป็นลานบีบอยนะครับกับทางสนาม extreme นะครับมีการเล่นกิจกรรมหลายๆอย่างตรงนั้นสำหรับเด็กเยาวชนของเราครับ
ครับผม
ครับ
ท่านประธาน
อบจเราก็สนับสนุนนะเราจัดกิจกรรมในการส่งเสริมเขาในการจัดประกวดนะฮะเขาจัดประจำทุกปีเขาเชิญเขาปีหลายครั้งครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี และเขาก็สามารถจัดแข่งขันรวมกันทั้งประเทศเลยมาจัดที่เนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับจัดได้ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
อบจจังหวัดและก็เทศบาลนครนครราชสีมาเราได้ร่วมกันสนับสนุนเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะเพื่อเรื่องของสุขภาพของเด็กและเยาวชนครับ
เอาละสำหรับวันนี้นะผมแล้วก็ท่านประธานนะครับผมสจนะฮะสมาชิกสภาจังหวัดนะโคราชรวมไปถึงนะสมาชิกนะฮะแล้วก็ท่านสมาชิกนะฮะประธานสภาเทศบาลนะครับพี่แอมนะครับ
ครับผม
แล้วผมนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็น้องทั้งสองนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
Like you on a roller coaster.